สังเกตอาการสัตว์ที่อาจติดเชื้อพิษสุนัขบ้า สัตว์ที่ติดเชื้อพิษสุนัขบ้า มักมีพฤติกรรมหรืออาการผิดปกติ เช่น ก้าวร้าวผิดปกติ กัดหรือข่วนโดยไม่เลือก เปลี่ยนจากสัตว์เชื่องเป็นดุร้ายทันที กระวนกระวายไม่อยู่นิ่ง เดินวนไปมา ตื่นตกใจง่าย กลืนอาหารหรือน้ำลำบาก เนื่องจากกล้ามเนื้อคอและลำคออักเสบ มีน้ำลายไหล ลิ้นห้อย ดูเหมือนน้ำลายฟูมปาก ขากรรไกรอาจค้าง ตัวแข็งหรือเป็นอัมพาต โดยเฉพาะที่ขาหลัง จากนั้นอาการจะลามทั่วตัว เบื่ออาหารหรือกินสิ่งผิดปกติ บางตัวกัดกินหิน ไม้ หรือสิ่งแปลกๆ ซึมเศร้าไม่คุ้นเคยเจ้าของ สัตว์อาจแอบอยู่เงียบๆ ไม่คุ้นเคยกับคนที่มันรู้จัก วิธีปฏิบัติที่ถูกต้องในการระวัง เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงในการติดเชื้อพิษสุนัขบ้าควรทำดังนี้ หากยังไม่เกิดการสัมผัส หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้หรือเล่นกับสุนัขแมวจรจัด ฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าให้สัตว์เลี้ยงของคุณอย่างต่อเนื่องตามกำหนด หากพบสัตว์ต้องสงสัย ให้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สำนักงานปศุสัตว์ กทม หรือสายด่วน หนึ่งห้าห้าห้า หากถูกกัดหรือข่วน หนึ่ง ล้างแผลทันที ด้วยสบู่และน้ำสะอาดไหลผ่านนาน สิบถึงสิบห้า นาที สอง เช็ดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ เช่น แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือทิงเจือไอโอดีน สาม พบแพทย์ทันที เพื่อรับการฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า และอาจรวมถึงวัคซีนบาดทะยัก สี่ เฝ้าสังเกตสัตว์ที่กัดข่วน หากเป็นสัตว์เลี้ยง ให้แยกไว้และเฝ้าดูอาการ สิบ วัน หากเป็นสัตว์จรจัด ควรแจ้งเจ้าหน้าที่ควบคุมโรค สรุปสั้นๆ คือ หากพบสัตว์ก้าวร้าว น้ำลายไหล ตัวแข็ง หรือมีพฤติกรรมผิดปกติ อย่าเข้าใกล้ และถ้าถูกกัดหรือข่วน ต้องรีบล้างแผลและพบแพทย์ทันที กทม เตือน สิบเอ็ด พื้นที่เสี่ยงโรคพิษสุนัขบ้า พร้อมเปิดฉีดวัคซีน ทำหมันสุนัขแมว ฟรี แปด คลินิก กรุงเทพมหานครประกาศแจ้งเตือนประชาชน หลังตรวจพบสัตว์ป่วยติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้า ที่ซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้า ซอย สี่สิบเก้า เขตประเวศ เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยขอให้ประชาชน หลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์จรจักรในรัศมี ห้า กิโลเมตร จากจุดพบเชื้อ สิบเอ็ด พื้นที่เสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวัง หนึ่ง แขวงหนองบอน เขตประเวศ กทม สอง แขวงดอกไม้ เขตประเวศ กทม สาม